ขอนแก่นฝนถล่มหนักน้ำท่วมจราจรติดยาวบางพื้นที่ท่วมสูงเกือบมิดหลังคารถตำรวจและรถเล็กเลี่ยงเส้นทางช่วงผ่านตัวเมืองขอนแก่น เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าฝนตกลงมาอย่างหนักตั้งแต่เวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้านาฬิกาอย่างหนักทำให้น้ำระบายไม่ทันเนื่องจากน้ำมีปริมาณมากส่งผลทำให้รถยนต์ขนาดเล็กหลายคันดับกลางทางและการสัญจรบนถนนหลายสายในเขตเมืองเป็นไปด้วยด้วยยากความลำบากเช่นที่ถนนรอบบึงแก่นนครถนนหน้าเมืองและถนนรอบศาลหลักเมืองขอนแก่นมีน้ำท่วมผิวจราจรสูงกว่า สามสิบ เซนติเมตรเช่นเดียวกับที่ซอยสวัสดิ์มีริมถนนมิตรภาพเขตเทศบาลนครขอนแก่นน้ำไม่สามารถระบายได้ทันทำให้น้ำท่วมถนนสูงกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครขอนแก่นต้องช่วยกันเก็บเศษขยะที่ไหลมากับน้ำที่มาอุดตันตะแกรงฝาท่อระบายบนถนนมิตรภาพเพื่อให้น้ำได้ระบายลงท่อระบายได้ทันแต่ปัญหาที่พบคือขยะที่ไหลมากับน้ำมีจำนวนมากทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเก็บขยะเพื่อให้น้ำระบายได้ทันและหากฝนไม่ตกลงมาซ้ำปริมาณน้ำที่รอการระบายจะสามารถลดลงเป็นปกติในช่วงค่ำวันนี้ส่วนที่ถนนหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรศิลาตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นมีน้ำท่วมทั้งถนนเป็นระยะทางยาวกว่า สี่ร้อย เมตร ระดับน้ำสูง ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร รถขนาดเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปได้ทำให้เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองศิลาต้องมีการนำป้ายมาแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้ผู้ที่ใช้รถขนาดเล็กสัญจรผ่านเพื่อความปลอดภัยจนกว่าน้ำจะลดระดับลงด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนระบุบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีหนองบัวลำพูขอนแก่นกาฬสินธุ์และมหาสารคามทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ต่อที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง